หลายสิบคนหรืออาจจะเป็นร้อยคนที่ทะลุสู่ทีมชุดใหญ่ไม่ได้ แล้วก็ถูกปล่อยตัวออกไป ซึ่งถือว่าเป็นวงจรธุรกิจที่ครบถ้วนครับ สร้าง product ขึ้นมาทำให้มันมีคุณภาพและสร้างรายได้จากมัน แต่เด็กเยาวชนของลามาเซียเนี่ยถูกผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้มากกว่า ขณะที่เด็กๆจากลาฟาบริก้ามักจะเจอทางตันแล้วก็ถูกปล่อยตัวออกจากทีมไป แต่การถูกปล่อยตัวนั่นแหละครับ น่าสนใจ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับ กับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ ช่องทางของเราเหมือนเดิมนะครับ Main Stand Thailand ระบบศูนย์ฝึกเยาวชนนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในความสำคัญของโลกลูกหนังยุคปัจจุบันครับ โดยเฉพาะสโมสรที่ยิ่งใหญ่นะครับ ก็มักจะมีศูนย์ฝึกเยาวชนที่ส่งต่อหรือผลักดันหรือสร้างเด็กดาวรุ่งขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ เอาภาพชัดๆนะครับก็คือลามาเซียของบาร์เซโลนา โอ้โห เราได้เห็นหลากหลายมากครับ เด็กๆที่เติบโตขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นยุคที่แบบรุ่งเรืองสุดขีดครับ เมสซี่ ชาบี อิเนียสตา บุสเกต หรือในยุคปัจจุบันที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสถานการณ์เงิน ก็ได้เห็นเด็กๆเหล่านี้แหละครับที่เติบโตขึ้นมา ลามิน จามาล ปากูบาซี่ อันเนี้ยตัวอย่างที่มันเห็นแบบภาพชัดๆ ซึ่งโมเดลมันก็คือการสร้างบุคลากรครับ เด็กดาวรุ่งที่มีคุณภาพมากพอแล้วก็ต่อยอดผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ เป็นรูปแบบพื้นฐานที่เราพอจะนึกภาพออกใช่ไหมครับว่าทีมฟุตบอลมีทีมอะคาเดมี่ศูนย์ฝึกเยาวชนเพื่ออะไร ก็เพื่อ เสิร์ฟเด็กดาวรุ่งขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่นั่นแหละครับ แต่ในแนวคิดแบบนี้เนี่ยในโลกปัจจุบันมันอาจจะเปลี่ยนไปครับ และถ้าเราจะหาหนึ่งในตัวอย่างที่มันน่าสนใจก็คือลาฟาบริก้าครับศูนย์ฝึกเยาวชนของเรอัลมาดริดมีโมเดลที่มันแตกต่างออกไป และประสบความสำเร็จได้โดยที่เด็กดาวรุ่งอาจจะไม่จำเป็นขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่น่าสนใจครับ ไอแนวคิดตรงนี้รายละเอียดเป็นอย่างไร แล้วแนวทางเป็นแบบไหนทำไมถึงทำแบบนี้ เดี๋ยวค่อยๆติดตามไอ้นี่พร้อมๆกันนะครับ ลาฟาบิก้าครับเป็นศูนย์ฝึกเยาวชนของเรอัลมาดริดครับลงทุนงบประมาณในการสร้างเนี่ยหลายร้อยล้านยูโรครับตั้งอยู่ที่ย่านบันเดเบบัสครับก็เป็นก็เป็นที่ตั้งของสนามซ้อมเรอัลมาดริดนั่นแหละครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วนทุกสิ่งอย่างครับสนามฟุตบอล สิบเอ็ด สนามครับเอาไว้ซ้อมและรวมไปถึงการแข่งขันระดับเยาวชนไล่ไปถึงสนามเอสตาดิโอ อัลเฟรโด ดิสเตฟานโนครับที่ตั้งชื่อตามตำนานของสโมสร ซึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งครับ ทีมชุดใหญ่ก็มาใช้บริการที่นี่แหละครับ ใช้เป็นรังเหย้าอยู่ราวๆสองปีในช่วงที่ซานติอาโกเบร์นาเบวรังเหย้าหลักนั้นกำลังปรับปรุงอยู่ มาดริดมีทีมเยาวชนตั้งแต่รุ่นอายุ ห้า ขวบนะครับ ไล่มาจนถึงสูงสุดก็คือกาสติยาก็คือทีมสำรอง ก่อนที่จะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ ซึ่งรวมๆแล้วครับ ในแต่ละปีเนี่ยที่ลาฟาบริก้าเนี่ยจะมีนักฟุตบอลเด็กๆดาวรุ่งมากกว่า สี่ร้อย คนครับ ซึ่งพวกเขามีค่าใช้จ่ายประจำปีครับในการเอามาดูแลศูนย์ฝึกเยาวชนของตัวเองเนี่ยปีละ ยี่สิบห้า ล้านยูโรครับ อย่างไรก็ตามครับ พวกเขามีไอเดียในการสร้างเยาวชนที่ไม่เหมือนใครในสเปน หรืออาจจะไม่เหมือนใครเลยครับในลีกชั้นนำของยุโรป ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ลาฟาบริกาคือศูนย์ฝึกเยาวชนแห่งแรกของสเปนนะครับภายใต้แนวคิดของซานติอาโก เบดาเบล ประธานสโมสรระดับตำนาน แนวทางปกติเลยครับ คัดสรรเอาเด็กฝีเท้าดีจากระดับท้องถิ่น หรือไปเจอตามระบบแมวมองในทัวร์นาเมนต์ต่างๆ ดึงเข้ามาศูนย์ฝึกนี้ แล้วก็ผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ ซึ่งในแต่ละยุคแต่ละสมัยครับ ก็จะมีเด็กดาวรุ่งเติบโตขึ้นไป แจ้งเกิดกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ในทีมชุดใหญ่เยอะแยะมากมาย เอาแบบที่เราอยู่ในความทรงจำนะครับ ถ้าย้อนกลับไปในยุค เก้าสิบ ก็ได้ เราก็จะคุ้นชื่ออย่างพวกโคเซมาเรียกูตี ราอูลกอนซาเลส อิเกกาซิยัส เหล่านี้คือระดับตำนานทั้งนั้นครับ โดยปกติแล้วครับ ในฐานะเป็นผู้แรกเริ่มในการตั้ง Academy จริงๆ มันก็น่าจะต่อยอดสร้างรายได้ขึ้นไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ เพียงแต่ว่ากระแสนิยมของโลกฟุตบอลณปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนไปครับ และเรอัลมาดริดก็สร้างสโมสรในรูปแบบของทีมซูเปอร์สตาร์นะพวกเขาจะมีบรรดานักเตะดาวดังระดับโลกย้ายเข้ามาสู่ทีมเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะตั้งแต่ในยุคของเฟอร์นันโด เปเรสที่เข้ามาปรับเปลี่ยนในยุคต้นทศวรรษ สองพัน กับโปรเจกต์กาลาติกอส เราจึงเห็นภาพตรงนั้นเนี่ยชัดเจนมากขึ้น เพราะถ้าพูดกันตรงๆนะครับเข้าสู่ยุคศตวรรษใหม่ปี สองพัน เป็นต้นมาเนี่ยถึงตรงนี้ก็ราวๆยี่สิบ กว่าปีเนี่ยถ้าเอาแบบเฉพาะตำนานหลักๆที่ขึ้นหิ้งเลยนะครับก็อาจจะเป็นแค่ราอูลกอนซาเลสกับอิเคกาซิยัส ที่เหลือมีขึ้นมาประปรายครับแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่ายืนหยัดกลายเป็นนักเตะที่ทีมขาดไม่ได้หรือในทีมชุดปัจจุบันเนี่ยนะครับมีเพียงนาโช เฟร์นันเดส ดัสบาสเกสซึ่งนักเตะเหล่านี้ก็ไม่ได้อยู่ในระดับถึงขั้นว่าแบบโอ้โห World Class ระดับโลกขนาดนั้น อาจจะเป็นแค่ Squad Player ครับนักเตะในทีมชุดใหญ่ หรืออยู่ในสถานะเพียงแค่ตัวหมุนเวียนไปเรื่อยถามว่าคุณภาพของเด็กเยาวชนมาดริดไม่ดีพอขนาดนั้นเหรอคำตอบคือไม่ใช่ครับ แต่ฟุตบอลมันเปลี่ยนไปครับ เข้าสู่ยุคทุนนิยมอย่างเต็มตัว การรอคอยการอดทนอาจจะไม่มากพอแล้ว การดันเด็กดาวรุ่งขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่มากเกินไปมันอาจจะส่งผลในเรื่องของการแข่งขันผลลัพธ์และความสำเร็จแต่ในเมื่อสถานะของเรอัลมาดริดเนี่ยมีงบประมาณเพียงพอครับที่จะลงตลาดซื้อนักเตะอย่างชาญฉลาดฝีเท้าระดับท็อปอายุน้อยใช้งานได้ยาวนานเป็นกำลังหลักของทีมดังนั้นภาพใหญ่ๆก็คือเด็กๆจากลาฟาบริก้าหลายสิบคนหรืออาจจะเป็นร้อยคนที่ทะลุสู่ทีมชุดใหญ่ไม่ได้แล้วก็ถูกปล่อยตัวออกไปแต่ตรงนี้มองในมุมกลับมันกลายเป็นโมเดลที่มันน่าสนใจครับของเรอัลมาดริดถ้าพูดถึงแง่ของคุณภาพศักดิ์และสีลาฟาบริก้าไม่ได้แตกต่างกับลามาเซียของบาร์เซโลนาเท่าไหร่ครับการลงทุนการพัฒนาระบบอะคาเดมี่ทุกๆปีอยู่ในขั้นแบบยอดเยี่ยมดีเลิศแต่เด็กเยาวชนของลามาเซียเนี่ยถูกผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้มากกว่าขณะที่เด็กๆจากลาฟาบริก้ามักจะเจอทางตันแล้วก็ถูกปล่อยตัวออกจากทีมไปแต่การถูกปล่อยตัวนั่นแหละครับน่าสนใจเพราะทวัฒน์ณปัจจุบันเนี่ยนะครับในลีกของสเปนเอานะเฉพาะลีกสูงสุดก็ได้ครับใน ลาลิก้าณปัจจุบัน มีนักเตะที่เติบโตมาจากลาฟาบริก้าลงเล่นในทีมต่างๆ ในลีกสูงสุดของสเปนมากถึง ห้าสิบห้า คนครับ ไม่เว้นแม้กระทั่งที่บาร์เซโลนาก็ยังมีผลผลิตจากลาฟาบริก้าอย่างมาร์กอส อลอนโซแฝงตัวอยู่ในนั้น มันเหมือนเป็นเคล็ดลับบางอย่างครับที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป ไม่ใช่ว่าฝีเท้าของเด็กเยาวชนมาดริดไม่ดีพอ แต่ถ้าจะพูดให้ถูกก็คือนักเตะเยาวชนของมาดริดที่ถูกฟูมฟักขึ้นมาเนี่ยอาจจะไม่โดดเด่นเท่ากับซูเปอร์สตาร์ครับ ดังนั้นแนวคิดการสร้างและการดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่จึงปรับเปลี่ยนไม่จำเป็นต้องขึ้นทีมชุดใหญ่แล้ว แต่เปลี่ยนมาเป็นการสร้างการปั้นให้ถึงคุณภาพที่เหมาะสม แล้วปล่อยตัวขายออกไปเพื่อทำเงินครับดานี่คาบาคาวครับอธิบายเรื่องนี้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าถ้าเราคุยกันเรื่องนี้จะบอกว่าแนวทางของมาดริดไม่สมเหตุสมผลก็คงไม่ใช่ เพราะในเมื่อบางปีคุณอาจจะไม่ได้แชมป์คุณจำเป็นต้องยกระดับทันที เพราะเรารอไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นในปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีกองกลางดาวรุ่งคนหนึ่งที่เก่งมากๆ ชื่อว่าเซคิโออาริบัสเตรียมที่จะถูกผลักดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ในตำแหน่งมิดฟิลด์แต่สุดท้ายเราก็ลงทุนซื้อนักเตะที่ดีที่สุดในโลกอย่าง JudeBellingham เข้ามา นั่นคือการปิดประตูโอกาสของอาริบัสทันที เมื่อโมเดลมันเป็นแบบนี้มาเรื่อยๆครับทางออกที่ดีที่สุดก็คือการขยับขยาย นักเตะคนไหนโดดเด่นขึ้นมาคุณภาพดีกว่าที่จะเล่นในกาสติยาและก็คือทีมสำรอง แต่ไม่สามารถขึ้นมาเป็นตัวหลักในทีมชุดใหญ่ได้ จะถูกขายออกไปเพื่อทำเงินครับแล้วก็นำเงินเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นต้นทุนในการสร้างเด็กชุดใหม่ขึ้นมา นั่นคือทำให้ธุรกิจของสโมสรนั้นมันเดินต่อไปได้ ควบคู่กับเรื่องผลงานในสนามของทีมชุดใหญ่ พวกเขาจะไม่รั้งนักเตะไว้ แถมยังส่งเสริมให้ออกไปหาประสบการณ์ลงเล่นกับทีมอื่นด้วย จะบอกว่านี่มันเป็นคอนเซปต์ในยุคสมัยใหม่ของมาดริดก็ต้องพูดแบบนั้นแหละครับ และยิ่งถ้าเรามองไปที่ชื่อนะครับ ลาฟาบริก้าเนี่ยแปลกันตรงตัวก็คือโรงงานครับ มันเหมือนการผลิต มันเหมือนการผลิตสินค้าขึ้นมา แล้วก็ถูกขายออกไป ให้ความสำคัญในแง่ของเม็ดเงินเรื่องของธุรกิจ ซึ่งอาจจะแตกต่างในชื่อของลามาเซียครับของบาร์เซโลนาที่แปลตรงๆว่าก็คืออารมณ์ประมาณบ้านไร่ปลายสวนครับ มันดูมีความ soft หน่อย มันดูมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ ประเด็นตรงนี้เนี่ยหลายสื่อให้ความสนใจครับ อย่างเช่น The Athletic สื่อกีฬาออนไลน์ชั้นนำของอังกฤษครับ เจาะแนวคิดในการสร้างเยาวชนรูปแบบธุรกิจของเรอัลมาดริดเลยครับ แล้วก็สรุปได้ว่าทัพชุดขาวเนี่ยสร้างและสอนเด็กของพวกเขาให้เน้นไปที่ความคล่องตัว ความยืดหยุ่น และความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสไตล์แท็กติกที่แตกต่างกัน เป้าหมายก็คือเพื่อฝึกเยาวชนเหล่านี้ครับให้สามารถทำผลงานในเกมระดับอาชีพได้ และยิ่งกว่านั้นมันจะทำให้พวกเขานั้นมีความพร้อม มีศักยภาพเพียงพอที่จะเล่นให้กับสโมสรไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเล่นระบบไหนแท็กติกไหนสไตล์ไหน ต่อให้ไม่ใช่ทีมชุดใหญ่ของมาดริดก็ตาม ตัวอย่างหนึ่งคนครับมีชื่อว่ากอนโซโล เอ็กซ์โปซิโตเคยเป็นเด็กฝึกของลาฟาบริกาครับณปัจจุบันเนี่ยเล่นอยู่ในลีกระดับดิวิชั่นสี่ของสเปนเอ็กซ์โปซิโตบอกว่าสมัยเป็นเยาวชนครับที่มาดริดเขาเริ่มด้วยการเล่นเป็นแบ็คขวา จากนั้นก็ถูกย้ายไปเล่นเซนเตอร์แบ็กเติบโตขึ้นมาโค้ชหลายๆคนก็ปรับผมให้มาเล่นกองกลางจนกระทั่งถึงปัจจุบันที่โตแล้วนะครับผมเพิ่งเข้าใจว่าอะคาเดมี่สอนให้ผมเข้าใจฟุตบอลมากขึ้นโดยเฉพาะระบบวิธีการเล่นเพื่อความยืดหยุ่นและเล่นได้หลายตำแหน่งไอแนวคิดตรงนี้แหละครับ มันจึงทำให้เด็กๆเยาวชนของมาดริดนั้นพร้อมไปเล่นทุกที่ทุกทีมบนโลกใบนี้ มีโอกาสมีเส้นทางให้เด็กไปต่อ มีทางเลือกหลากหลาย ไม่ว่าคุณจะได้รับโอกาสจากทีมระดับอาจต้องดิ้นรนหนีตกชั้น อย่างอาเมเรีย หรือเป็นทีมระดับท็อปอย่างแอตเลติโกมาดริดเด็กจากลาฟาบริกาก็สามารถเล่นได้ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยในทีมของแอตมาดริดก็มีผลผลิตจากศูนย์ฝึกเยาวชนเรอัลมาดริดถึง ห้า คนครับอยู่ในนั้น เมื่อมีข้อเสนอจากทีมอื่นเข้ามาสโมสรก็พร้อมที่จะผลักดันครับเปิดโอกาสให้เด็กเหล่านั้นได้ออกไปเล่นฟุตบอลในทีมชุดใหญ่จริงๆ และก็มีเม็ดเงินรายได้เข้าสู่สโมสร มันทำให้ลาฟาบริก้านั้นเหมือนเป็นโรงงานผลิตดาวรุ่งครับส่งออกแล้วก็นำเม็ดเงินเข้าสู่สโมสรมากมาย เอาแค่ สิบ ปีหลังสุดครับทัพชุดขาวเนี่ยทำเงินจากบรรดาดาวรุ่งของพวกเขาที่ถูกขายให้กับทีมอื่นเนี่ยสามร้อยสามสิบ ล้านยูโรครับเฉลี่ยออกมาครับนั่นหมายความว่ามีเม็ดเงินรายได้จากการขายดาวรุ่งเนี่ยปีละ สามสิบสาม ล้านยูโร ซึ่งถ้ามองจากต้นทุนครับที่ต้องมีค่าใช้จ่ายในต่อปีเนี่ยอย่างที่รายงานตอนต้น ยี่สิบห้า ล้านยูโร cover แล้วครับแค่นี้โอเคแล้วครับนั่นหมายความว่าพวกเขาก็จะมีต้นทุนในการต่อยอดสร้างเด็กรุ่นต่อไป เรื่อยๆเรื่อยๆเข้าสู่โรงงานการผลิตและก็ส่งออก ขายนำเงินเข้ามาจากโมเดลตรงนี้แหละครับมันไม่ได้หมายความว่าเด็กเยาวชนของมาดริดนั้นไม่มีศักยภาพพอนะครับเพียงแต่ว่าทีมชุดใหญ่ของพวกเขาเนี่ยมันมีแนวทางแนวความคิดมากกว่านั้นครับและด้วยสถานการณ์เงินก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ละปีก็จะมีนักเตะซูเปอร์สตาร์ระดับโลกย้ายเข้ามาสู่ทีมเรื่อยๆเพราะฉะนั้นพื้นที่สำหรับเด็กดาวรุ่ง จากอะคาเดมี่มันก็ลดน้อยลงทางออกก็คือต้องปล่อยออกไปแล้วได้เม็ดเงินราคาที่เหมาะสมซึ่งถือว่าเป็นวงจรธุรกิจที่ครบถ้วนครับสร้าง product ขึ้นมาทำให้มันมีคุณภาพและสร้างรายได้จากมันต่อให้ไม่ได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ก็ไม่เป็นไรที่สำคัญมากกว่านั้นไอ้โมเดลแบบนี้ครับมันเริ่มได้รับความนิยมจากทีมใหญ่ๆที่มีแนวทางการเสริมทัพคล้ายๆกันอย่างเช่นแมนซิตี้ก็ได้ครับในทีมที่เต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์ระดับโลกเหล่านั้นครับเด็กดาวรุ่งที่เติบโตขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่เนี่ยมันต้องอยู่ในระดับแบบ top class จริงๆอ่ะอย่างเช่นฟิลโฟเดนก็ได้แต่ก็มีอีกหลายคนครับที่โดดเด่นมีคุณภาพแต่ไม่สามารถเบียดบรรดาซูเปอร์สตาร์ได้ก็ต้องถูกปล่อยออกไปและก็นำเม็ดเงินเข้ามาเป็นรายได้ของทีมโคพาเมอร์โรเมโอลาเวียหรือแม้กระทั่งเจดอนซานโชครับตลอดระยะเวลา สิบ ปีหลังสุดแมนซิตี้ทำเงินจากการขายดาวรุ่งได้ถึง สามร้อยหกสิบ ล้านปอนด์ครับมันเป็นรูปแบบของเรอัลมาดริดและแมนซิตี้ณตอนนี้ครับถ้ามองในแง่ของการสร้างเด็กดาวรุ่งขึ้นมาผสมเรทีมชุดใหญ่อาจจะไม่ชัดเจนครับแต่ถ้าถามในเรื่องของเวทีธุรกิจพวกเขาชนะเลิศครับซึ่งหนึ่งใน คำถามใหญ่ๆ ที่มักจะถูกถามถึงก็คือแล้วบรรดาเด็กๆที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ย อ่ะใน ศูนย์ฝึกเยาวชนของมาดริดเนี่ยนะครับลาฟาบริก้าเนี่ยเติบโตมาใช้ชีวิตมามีความผูกพันกันมาบางคนอยู่มาเป็นสิบปีจู่ๆถูกขายออกไปเด็กๆยอมรับกับมันได้หรือเปล่าตรงนี้เรอัลมาดริดแก้ไขด้วยการใช้เงื่อนไขหนึ่งครับก็คือเงื่อนไขในการซื้อกลับแปะไว้อยู่ในสัญญาเกือบทุกครั้งนอกจากพวกเขาจะสอนให้เด็กๆนั้นเข้าใจในเกมของฟุตบอล มีความหลากหลายยืดหยุ่น เล่นในระบบไหนสไตล์ไหนแท็กติกไหนก็ได้แล้ว ยังสอนให้นักเตะเข้าใจสถานการณ์นอกสนามด้วย เด็กๆจึงรู้ดีครับว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งอายุได้แล้ว ควรต้องเล่นทีมชุดใหญ่แล้ว ต้องการลงเล่นอย่างจริงจังแล้ว พวกเขาควรจะต้องออกไปหาทีมเล่นครับขณะที่สโมสรก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าตัดหางปล่อยวัดเลย หรือขายขาดขายทิ้งไปซะทีเดียว พวกเขามักจะมอบความมั่นใจตรงนี้แหละครับให้กับเด็กๆของตัวเองว่า ถ้าคุณดีพอคุณจะได้กลับมาเล่นให้กับมาดริดด้วยการใส่เงื่อนไขซื้อกลับเนี่ยแหละครับตัวอย่างชัดๆก็คือดาดี้คาบาคาวเนี่ยแหละครับเคยย้ายไปเล่นให้กับเลเวอร์คูเซนสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นครับกลายเป็นหนึ่งในแบ็คขวาถูกจับตามองในเวทีบุนเดสลีกาและก็มีออปชั่นซื้อกลับเรอัลมาดริดใช้ออปชั่นนี้ครับดึงตัวกลับมาในราคาเพียงแค่ หก ล้านยูโรเท่านั้น แล้วอยู่ยาวมาเลยครับจนถึงณปัจจุบันนี้ จะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมก็ต้องยอมรับว่าเป็นแบบนั้นครับได้ทั้งขึ้นได้ทั้งล่องกับสถานการณ์แบบนี้ เด็กเก่งไหมเก่งมากครับแต่เบียดขึ้นไปสู่ทีมชุดใหญ่ที่เต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์ลำบากครับ เพราะฉะนั้นขายก่อนครับ ขายนำรายได้เข้าสู่สโมสร แต่มีเงื่อนไขซื้อกลับ เพราะถ้าคุณโดดเด่นเก่งพอสร้างผลงานที่ดีพอที่จะกลับมาเล่นทีมชุดใหญ่ให้กับมาดริดเมื่อไหร่ ก็จะใช้เงื่อนไขนี้ดึงตัวกลับมา แต่ถ้าถามว่ามาดริดใช้แนวทางแบบนี้กับเด็กทุกคนหรือเปล่า ก็คงจะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับทุกทีมเนี่ยมักจะมีความหวังเล็กๆอยู่แล้วครับว่าเด็กท้องถิ่นเด็กอะคาเดมี่จากระบบเยาวชนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่กลายเป็นตำนานกลายเป็นยอดนักเตะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ซึ่งพวกเขาเคยมีตัวอย่างอย่างราอุลกอนซาเลสอย่างอิเคกาซิยาแต่ความจริงก็คือกว่าจะมีระดับนั้นนะฮะมันยากเหลือเกินครับบางทีห้าปีอาจจะมีสักคนหรือสิบปีอาจจะมีสักคนยี่สิบปีอาจจะมีสักคน เพราะฉะนั้นในเมื่อมันยากก็ไม่จำเป็นต้องรอครับและทำงานตามโมเดลแบบธุรกิจแบบนี้แหละครับซึ่งเป็นผลประโยชน์ win-win กับทุกๆฝ่ายรายได้ที่ขายเด็กดาวรุ่งออกไปก็เข้ามาสามารถลงทุนได้ต่อในทีมเยาวชนเนี่ยแหละครับส่งต่อรุ่นสู่รุ่นปีต่อปีครับซึ่งในแต่ละปีก็มักจะมีกำไรอยู่ด้วยนี่แหละครับโมเดลของ La Fabrica ศูนย์ฝึกเยาวชนของเรอัลมาดริดที่แหวกแนวไม่ซ้ำใครและมีแนวคิดที่โดดเด่นเหลือเกินครับในเรื่องของการทำธุรกิจฟุตบอลยังไงบ้างกับเรื่องตรงนี้นะครับลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเราฝากสนับสนุน Main Stand Thailand นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Super Thanks ได้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ